กันแดดก็ได้ปกปิดก็ได้งานผิวธรรมชาติมาก วันนี้ก็จะมาลองกันแดดของมาเรียนะ เป็นกันแดดเนื้อเซรั่มที่ให้ทั้งกันแดดแล้วก็ความปกปิด เขามีทั้งหมด สาม เบอร์นะ เลือกมาเป็นเบอร์ ศูนย์สองสำหรับผิวสองสีผิวแทน
สอง เนื้อก็เหลวๆบางเบาดีมากเลย
สีโอเคเลยนะใช้ได้
กันแดด
เนี่ย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกแล้วก็เป็นกันแดดที่เหมาะกับคนเป็นสิวมากๆ
แล้ว
ทำขึ้นมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลย มีบำรุงในตัวที่ช่วยเกี่ยวกับการลดสิวทั้งบำรุงกันแดดด้วยแล้วก็ปกปิดไปในตัวด้วย
ได้
ใครที่ชอบงานผิวแบบบางเบาสบายผิวเนี่ยตัวนี้ได้เลยนะ แล้วดูผิวฝั่งที่ทากับไม่ได้ทานะ คือมีความเป็นงานผิวที่ธรรมชาติมากๆ รู้สึกชอบสีมากเลย มันมีความกลืนผิวเรามากเลยอะ finish ผิวที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ปกปิดแต่ก็ยังดูเป็นผิวอยู่ finish look มาแล้วนะ ง่ายๆ เบาๆ บางๆ
ส
สไตล์อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะ และนี่ก็เป็นผิวประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่ว่าไม่ได้เจออากาศร้อนมากนะวันนี้ ผิวโดยรวมก็คือดี ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ที่คอมเมนต์นะ